เราว่า Neighbourmart มันคือ vibe ของบ้านนะคะ มันเหมือนว่าเราชอบอยู่ในบ้านที่มองไปทางไหนก็เจอแต่ของที่เราชอบของที่เราเลือกมาแล้วว่าเนี่ยมันเป็นของที่เราเห็นและเรารู้สึกดีอะเราว่า Neighbourmart ก็น่าจะเป็นแบบนั้นน่ะ หันไปทางไหนก็เห็นเรื่องราว เห็นแง่มุมต่างๆ ที่มันเป็นเมืองของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมีนิยามสั้นๆว่าห้างสรรพสินค้าของคนรักกรุงเทพ คือไม่ใช่ห้างสรรพสินค้า แต่ว่าเป็นห้างที่ชวนทุกคนมา support กิจการเล็กๆ ในกรุงเทพด้วยการอุดหนุนหรือด้วยการรับรู้เรื่องราวของร้านเหล่านั้นอะไรเงี้ยค่ะแบรนด์ โอ จี ที่เราเลือกมาเนี้ยมันเต็มไปด้วยเรื่องราว แล้วมันไม่ใช่เรื่องราวของเขาอย่างเดียว มันเป็นเรื่องราวของเมือง เรื่องราวของการค่อยๆขยับขยายเมืองที่เราอยู่มาด้วยอะไรเงี้ยค่ะงั้นเรามาทำอะไรที่ทำให้คนได้มา support เมืองในแง่มุมที่แตกต่างไปจากเดิม จากที่เคยเป็นร้านมืดๆดำๆเดินผ่านหน้าบ้าน อาจจะรู้สึกว่าอ๋อพอรู้แล้วว่าเขาเติบโตมายังไง เขาสำคัญกับเมืองเมืองนี้ยังไงอะไรเงี้ยมันจะช่วยให้เรารู้สึกใกล้ชิดกันมากขึ้นอะไรเงี้ยให้เมืองมันยังคงมีชีวิตชีวาอยู่ ก็เลยเกิดเป็นร้านนี้ขึ้นมา เพื่อจะชวนให้คนรุ่นใหม่แล้วก็นักท่องเที่ยวต่างชาติได้เห็นแง่มุมนี้ เธอต้องขอบคุณฉันนะที่วันนี้ฉันได้ทำมันขึ้นมา